สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAGs Channel นะครับ
ครับ
แล้ววันนี้เราอยู่ในช่วง
คุยก่อนลุย
คุยก่อนลุยกับเกมอะไรครับเมก
Path of Exile ภาคที่ 2 นะครับผม
นะครับตัว Path of Exile เนี่ยถ้าแม็กบอกว่าเป็นภาค2แปลว่าจริงๆภาค1เคยมีออกมาให้เล่นแล้วถูกไหม
ใช่แล้วนะครับ ภาคหนึ่งเนี่ยมีให้เล่นมาน่าจะแบบนานมากๆแล้ว ตั้งแต่สมัย 10 ปีกว่าๆได้เลยนะครับผมแล้วก็มีข่าวลุ่มๆมาเรื่องภาค
ครับ
2 เนี่ย สักพักแล้วเหมือนกันมีปล่อยตัวอย่างมาแบบมานานมากแล้วว่าแล้วก็มีข่าวว่าแบบจะทำจะทำจะทำแล้วก็เลื่อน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 เนี่ยไปเรื่อยๆ
ครับ
จนในที่สุด
ก็
มันเลื่อนยันกระทั่งว่ามันกำลังจะ Early Access เมื่อเดือนที่แล้ว
แล้วมันก็ยังเลื่อนไปอีก
แล้วมันก็เลื่อนไปอีก <laughs> แต่สุดท้ายแล้วก็คือออกมา confirm แน่นอนแล้วนะครับ ว่าจะปล่อยตัว Early Access เนี่ยให้เล่นกันแล้วในที่สุดในวันที่
7 ธันวานะครับ
7 ธันวาคมนะครับผมในที่สุด
เพราะฉะนั้น วันนี้พวกเรานะครับก็จะมาชวนเพื่อนๆไปคุยก่อนลุยนะครับจะรู้ว่าเกมมันเป็นยังไงหรือใครที่เคยเล่นแล้วจะได้รู้ว่ามันมีอะไรที่อัปเดตมาจากภาคแรกบ้าง
ครับผม
นะครับแต่ก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของพวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยมาครับแบ็คตัว Path of Exile ขอถามก่อนเลยดีกว่าว่ามันเป็นเกมแนวไหนเหรอ
ก็ตัวเกมนะครับก็คือจะเป็นแนว actionrpg mmo rpg นี่แหละก็คือเป็นแนวแบบ Diablo เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
บูบูอย่างนี้เลย
ชายเป็นแบบตีเดินตีเก็บเลเวลมีเนื้อเรื่องครอบอะไรแบบ feel ประมาณนี้นะครับงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มในส่วนของ part เนื้อเรื่องก่อนละกันนะครับผม
ได้ครับผมปะ
part เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะต้องบอกก่อนว่า Path of Exile เนี่ย part เนื้อเรื่องก็คือของภาค2นะครับจะเป็นเหมือนการ time skip มา
ต่อจากภาคแรกเหรอ
20 ปี ใช่ต่อจากภาคแรกหลังจากภาคแรกที่เขาปราบตัวเหมือนแบบบอสอะไรลงเรียบร้อยแล้วได้แล้วเนี่ยก็ skip มา 20 ปีแล้วก็บอกประมาณว่าเหมือนแบบเอ้ยเหมือนตัวอสูรนะปีศาจเนี่ยความมืดมันยังอยู่นะให้พวกเราเนี่ยรวบรวม 6 ผู้กล้า ซึ่งก็คือเป็น 6 อาชีพหลักในภาคนี้ เพื่อออกไปปราบปรามก็ดูนี่ไปปราบ
ครับผม <laughs> จากการแบบปีศาจ
จัดการกับ เจ้าปีศาจนั้นซะ
โอเคครับ
คอนเซปต์ พื้นฐานเบื้องต้นของแนวเกม MMORPG ในโลก Dark Fantasy ก็จะเป็น feel ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ ง่ายๆง่ายๆ
นะครับ แต่ครั้นั้นเราก็เลยจะต้องไปโฟกัสกับตัวในส่วนของตัวด้าน gameplay ละกันนะครับผม ซึ่งตัว Early Access เนี่ยบอกว่าขึ้นชื่อว่าเป็น Early Access เนี่ยก็คือมันยังไม่ใช่ตัวเต็ม 100% นะครับ
แต่ก็ได้เล่นก่อน
แต่ก็คือจะได้เล่นก่อน
เยอะไหม
น่าจะเยอะสำหรับน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าตัวให้เล่นฟรีเนี่ยคือเขายังไม่ประกาศออกมาเลยว่าจะให้เล่นฟรีเมื่อไหร่
หรอ อ๋อ
ใช่ครับผม ก็ในส่วนที่ Early Access ผู้เล่นจะได้อะไรบ้างแล้วก็เล่นอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเราจะมีได้เล่นทั้งหมดประกาศออกมาแล้วก็คือได้เล่นทั้งหมด3
ครับผม
act
โอ้โหเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ไม่น้อยลง เพราะว่าตอนแรกเขาประกาศมา
น้อยลง
6
โอ้โหตัดไปครึ่งไม่แต่อย่างนี้แปลว่าเดี๋ยวน่าจะมีอัปเดตมา
ใช่ เดี๋ยวน่าจะมีอัปเดตมารู้สึกว่าความจริงแล้วมันจะมีทั้งหมดประมาณ 10 act ได้นะครับเพราะอย่างภาคแรกก็จะมีประมาณ 10 act นี่แหละนะตอนนี้ก็คือตอนแรก Early Access ก่อนหน้านี้เขาประกาศบอกว่าจะมีให้เล่น6 act ตอนนี้คือพอ confirm แน่ๆแล้วก็คือเหลือ 3 แต่เขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงมีแค่3เนี่ยยังไม่ต้องกลัวว่ามันจะน้อยไปเพราะเขาเพิ่มเป็นเหมือนระบบเพิ่มเป็นเหมือนระบบความยากแล้วกันครับก็คือ อารมณ์ New Game Plus แหละ
ก็ คลาสสิกคลาสสิก
New Game Plus ของ 3 act แรกอะนะ ก็ประมาณว่า พอเราเล่น3 act แรกเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น New Game Plus ของ3 act แล้วก็ถึงจะเป็น Content End Game
อ๋อ
ซึ่งไอตัว Content End Game เนี่ยบอกเลยว่าหลักร้อยชั่วโมงแน่นอน
ตามสไตล์เกมแนวฟาร์มอยู่แล้วครับ
ใช่
ต้องเล่นกันเรื่อยๆ ตัวเนื้อเรื่องเป็นแค่ตัวปูทางสู่จุดเริ่มต้น คอนเทนต์ end game สิคือเกมของจริงที่เราจะเล่นกันนะฮะ
ถูกต้อง ของจริง ตามสไตล์ของเกม Path of Exile อะครับมันตัวเนื้อเรื่องมันก็จะเป็นเหมือนแค่ครอบไว้แหละ ตัวคอนเทนต์เกมจริงๆของมันอะก็คือในช่วงของ
อืม
End Game นี่แหละ
อืม
ที่ มันจะยุบยุยยุบยุยหน่อยมันจะมีเป็นแบบคือจุดเด่นเลยหลักเลยของเกม
อ่าครับผม
Path of Exile ครับมันถือเป็นพวกไอ้ skill tree ที่มันจะแบบ
อืม
ระโยงระยาง
ว่าจะอัพยังไงเล่นยังไงแต่ละตัวแต่ละสายบางคนเล่นไม่เหมือนกัน
ว่าจะอัพ field ไหนอะไรยังไง ใช่ครับผม
เล่นอาชีพนี้แต่โตมาไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
นะครับแล้วแต่สายที่เล่น
ซึ่งมาในภาคนี้คือทีมงานเขาก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจระบบนี้ว่าให้มันดูแบบเล่นง่ายขึ้น
อืม
ผู้เล่นสามารถ
อ๋อ
swap สายได้โดยที่แบบไม่ต้องมานั่งอัพใหม่หมดเลย หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ซึ่งก็มาที่ตัวต่อไปเลยก็คือในเรื่องของระบบอาชีพต่อเลยแล้วกันครับ
นี่สำคัญเลยคิดว่าเพื่อนๆอยากรู้ตรงนี้
นั่นแหละ
มา
ซึ่งภาคนี้มีตอนนี้ปล่อยออกมาให้เล่นในตอน Early Access นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 อาชีพด้วยกัน
อืม
นะครับ ซึ่งถามว่าเปลี่ยนจากภาคแรกเยอะไหม เยอะอยู่เหมือนกัน
เยอะเหรอ
เยอะเลย
อ๋อ
น่าจะมีอาชีพเดิมที่แบบ มีเป็นเหมือนอาชีพเดิมนะ ที่เอาแค่ชื่อก่อนนะ ไม่รวมของวิธีการเล่นนะ ก็จะเป็นแค่ Ranger กับ Witch
อื
นอกนั้นนะคือจะเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ม อ่ะ
นะครับผมมาที่
ได้แก่ 6อาชีพอะไรบ้าง
6อาชีพนะครับ อาชีพแรกก็คืออาชีพ Monk
อืม
นะครับ Monk ก็ตามตัวเลยครับ ก็คือจะเป็น หลวงพ่อวัดเส้าหลินเนี่ยแหละใช้หมัดใช้คาถานู่นนี่นั่น
อ่า
แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบ ascendancy ย่อยได้อีก
อ่า
2คลาสก็คือประมาณว่า ถ้าเราเล่นไปถึงจุดหนึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนคลาสย่อยได้
อ่ะ
เปลี่ยนคลาสแยกได้ไปอีก 2 อันนะครับผม
ครับผม
ซึ่งความจริงแล้วถ้าตัวเกมเปิดเนี่ยอาจจะเปลี่ยนได้ถึง 3 แต่ตอนนี้ Early Access ได้แค่
อ่า
2 ก่อน
โอเค
นะครับ อาชีพต่อไปก็คือ Witch นะครับผม Witch ก็จะเป็นเหมือนแม่มด
อืม อ๋อ
ใช้พลัง Chaos หรือว่าเรียกพวกแบบเหล่าสมุน minion อะไรพวกนี้ออกมาช่วยกันต่อสู้
Necromancer อะไรเงี้ยเหรอ
อารมณ์แบบ feel ประมาณนั้น
อ่า
นะครับ อาชีพต่อไปคือ Sorcerer นะครับ
อันนี้คือเมด
มงตรงตัว
เมด
ใช้พลังจากธรรมชาติ
วิสา ไฟน้ำแข็งสายฟ้าอย่างนี้เลยวะ
ใช้พลัง อย่างนี้เลย แล้วก็จะมีอาชีพเป็นเหมือนอะไรนะ
โอเค
Ascendancy ย่อยเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันก็คือจะเป็นเหมือนแบบเป็นใช้พลังงานธาตุจ๋าๆไปเลยกับอีกอันนึงก็คือเป็นเหมือน
อื ม
Necromancer ไปเลยก็คือ เหมือนพวกแบบเวทหยุดเวลา
นึกออกละ
จะเป็น feel ประมาณนี้ไปเลย
มันก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกนะเป็น Master of Element
กับ
หรือเป็นเวทที่แบบแปลกๆอะไรอย่างนั้นไป
ถูกต้องแบบ feel นั้นไปเลยนะครับผม
นึกออกนึกออก
ต่อไปอาชีพที่4นะครับผมก็คืออาชีพ Mercenary นะครับผมเป็นอาชีพที่ใช้หน้าไม้
อืม
ใช้ระเบิด ซึ่งเป็นอาชีพถือว่าเป็นอาวุธใหม่เลยเหมือนกันใหม่เลยเหมือนกันของ
ใหม่เลยใช่ไหม
Path of Exile นะครับไม่เคยมีอาชีพนี้เลยนะครับผม
อืม จริงจริงๆอย่างนี้เขาเรียก Ranger ไหมหรือไม่ไม่เลย
ไม่ใช่ครับเพราะ
อ๋อไม่เลยเหรอ
Ranger จะเป็นอีกอันหนึ่ง
ไอ้ยา
อันนี้จะเป็น Mercenary เลยก็คือ
อ๋อน่ากับใหม่เลย
ใช่ก็คือจะเป็นแบบหน้าไม้เน้นแบบ
เออน่าสนใจน่าสนใจ
ยิงแรงแบบระเบิดตุ้มตามเพราะว่าเหมือนแบบมีเป็นสายที่แบบใช้ระเบิดขวดปานู่นนี่นั่นด้วย
อ่า อืม
กับสายอาชีพหนึ่งที่ คิดว่าหน้าภาคนี้น่าจะเด่นมากๆเลยก็คือ Gemling ครับ
อืม
Gemling คือจะเป็นสายอาชีพที่จะเน้นในเรื่องของพวกแบบช่อง gem ช่อง skill tree ต่างๆเพิ่
อ๋อ
มศักยภาพของช่อง
นึกออกแล้ว
ประมาณนี้น่าจะเป็นการแบบ เพิ่มให้สามารถบิวอ่ะมันดันสุดขึ้นไปอีกนะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับผม
นึกออกนึกออก ครับผม
อาชีพต่อไปเลยนะครับก็คืออาชีพที่ 5 อาชีพ Warrior
อืม
ตรงตัวคงไม่ต้องอธิบาย สายบูบ้าพลัง
<laughs> บาบาเรียน
นะครับก็คือเป็นพวกนั้นก็จะมีอาชีพย่อยก็คือจะเป็นอย่างไททันหรือว่าเป็นพวกอะไรพวกนี้นะครับก็คือจะเป็นสายเน้นระยะประชิด
อืม อ่า
เน้นโจมตีแรงท่าสแลมอะไรต่างๆนานานะครับประมาณนี้
แต่ตั้งแต่ดูที่แม็กเล่ามาเนี่ยถ้าเพิ่งจะมีประชิดแค่ Monk กับ Warrior เองปะ
ใช่
โอ้โห
เพราะว่าอย่างที่บอกครับตัวเกมนะพอถ้าเพื่อนๆเคยเล่นภาคแรกมาแล้วนะ skill ช่วง end game มันจะอีลุงตุงนังมาก <laughs> frame rate กระจุยกระจายไปหมด
เกมมา
มาอาชีพสุดท้ายนะครับก็คือ Ranger นะครับสุดมันซึ่งผมก็น่าจะเล่นอาชีพนี้นั่นแหละ
อืม อ่า
นะครับก็ Ranger ก็ตามตัวครับเป็นอาชีพใช้ธนู นะครับประมาณนี้
แต่แตกต่างจาก Mercenary ชัดเจน
ใช่
อ่า
จะแตกต่างกันชัดเจนเลยครับรู้สึกว่า ถ้า Ranger น่าจะมีความรวดเร็วว่องไวมากกว่า
ครับ
นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวระบบอาชีพในเกมนะ
อืม ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะเพราะว่าตอนส่วนตัวตอนแรกเคยเล่นกับแม็กภาคแรกเราเล่นจบทั้งคู่แล้วเล่นคอนเทนต์
อืม
end game ด้วยกันตอนนั้นรู้สึกจะเล่น Sorcerer
อ่า
สายเวทนะฮะแล้วส่วนใหญ่ตอนนั้นแม็กก็เล่น Ranger ด้วย
ใช่
ก็เล่นคู่กันมารู้สึกว่าเกมอ่ะสนุกดีพอมีอาชีพใหม่อย่างเงี้ยอย่าง Mercenary อย่างเงี้ยหรือ Witch เงี้ยน่าลองนะ
น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
น่าสนใจ
แต่คือของภาคเก่าอ่ะภาคเก่ารู้สึกว่าจะมีเป็นอาชีพ end game ด้วย
อ่า
จะมีเป็นอาชีพ end game ด้วยซึ่งคิดว่าภาคนี้ยังไงก็เดี๋ยวเขาน่าจะอัปเดต
ตามมาแหละเดี๋ยวคงตามมาแหละ
เพิ่มเติมมาแหละเพราะว่า
อืม
พอเหมือนแบบ end game แล้วคนผู้เล่นแบบหน้าเก่าๆแล้วเงี้ยเขาก็อยากจะแบบ
อืม
มีตัวใหม่ๆอะไรให้เล่นบ้าง
ใหม่ๆมาให้เล่นบ้างครับผมไปต่อกันเลยดีกว่า
ประมาณนี้ มาต่อกันที่พอเราถึงคอนเทนต์ end game แล้วเรามีอะไรให้เล่นบ้างนะครับซึ่งบอกเลยว่าภาคนี้
อืม
จัดหนักจัดเต็มมากเยอะมาก
เยอะ อ่า
<laughs> บอกเลยว่า
พลาดไม่ได้กับเกมแนวนี้
ใช่ ทีมงานเขาพยายามแบบทีมค่ายพัฒนาอย่าง GGG เนี่ยเขาก็เหมือนแบบพยายามจะคิดมาว่าเหมือนแบบจะทำยังไงดีให้เหมือนแบบผู้เล่นเนี่ย ใช้เวลาแบบหลักร้อยชั่วโมงเนี่ยอยู่กับเกมได้นานที่สุดแล้ว
อยู่กับมันได้นานอยู่กับมันได้นานๆวนไปวนไป
ต้องเป็นอะไรที่แปลกใหม่แต่ไม่จำเจด้วยนะครับเขาก็เลยคิดเป็นคอนเทนต์
ไม่น่าเบื่อ ครับผม
end game หลักๆแบบหลักๆเลยคือจะมีทั้งหมด7ระบบด้วยกันนะครับผมแต่ผมเดี๋ยวจะเลือกพูดมาเป็นที่เป็นระบบหลักละกัน
อืม
ระบบหลักก็คือระบบ Atlas นะครับผม
อ่า
ซึ่งระบบ Atlas เนี่ยทีมผู้พัฒนา GG เนี่ยบอกเลยว่าเขาออกมาบอกเองเลยว่าระบบนี้จะไม่มีวันสิ้นสุด
อ่า
ก็คือจะเป็นเหมือนเราการประจนภัยเป็นเหมือนแบบ มันจะเหมือนเป็นดันให้ลงแล้วกัน
ครับ
เป็นดันให้ลงแล้วก็เหมือนแบบไปตามจุดเรื่อยๆต้องใช้เป็นเหมือน rune gem ในการที่จะ ใส่สล็อตมันเข้าไปเพื่อที่จะเปิด เขาเรียกอะไรเหมือนเปิดดันในตัวนี้ขึ้นมาแล้วเราก็จะไปผจญภัยไปเรื่อยๆนู่นนี่นั่นปีเป็นสาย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 เดี๋ยวจะขึ้น
อื ม
insert รูปให้ดูนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็เราก็จะได้ในส่วนของของรางวัล
อืม อืม
ของรางวัลแล้วก็ในส่วนของเป็นตัว skill point นะครับ
อืม
ประมาณนี้ซึ่ง skill point ตัวนี้เราอ่ะจะเอามาอัพเป็นในส่วนของ Atlas Passive Tree
อ่า
ซึ่งเป็น Passive แยกกับตัว skill เรานะ
โอ้โห
แต่ยัวเยี้ยเหมือนกันไหมยัวเยี้ยเหมือนกันแน่นอนซึ่งเราก็เหมือนเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มความสนุกให้ในแบบในการปรับบิวเราหรือว่าในการทำอะไรหลาย
โอ้ยแน่นอน อย่างนี้เขาเรียกว่า เออ
ๆ อย่างของตัวเองนะครับ
ใช่ อย่างที่แม็กเล่าก็คือแบบพอสุดท้ายแล้วอ่ะในช่วงเนื้อเรื่องต้นอ่ะมันเล่นมาเหมือนแบบแค่เหมือนแบบเพิ่งปลดล็อกอ่ะพอ in game มาอย่างเงี้ยแปลว่าการพัฒนาตัวละครของแต่ละคนอ่ะมันจะไม่เหมือนกันเลยนะ มันจะเล่นเหมือนแบบคุณชอบอย่างนี้ก็ไปทางนี้คุณชอบอย่างนี้ก็จะไปทางนี้เราไม่สามารถกำหนดได้เลยว่าจริงๆแล้วเกมมันจะแบบฝ่ายไหนจะเก่งสุดกว่าจะถึงจุดที่มันเป็น
ใช่
top meta จริงๆอ่ะน่าจะซัดกันแบบมหาศาลเป็นร้อยๆชั่วโมงอ่ะ
100 ชั่วโมงคือสำหรับเกมนี้คือถึงแน่นอนเพราะตอนที่เราเล่นกันสมัยนั้นก็น่าจะถึง
อืม ก็น่าจะถึงอยู่แล้ว
<laughs> ก็น่าจะถึงอยู่อันนี้คือแค่แบบอาชีพเดียวนะแล้วมันแบบสามารถแบบโอ้โหแตกระแหงนู่นนี่นั่นอะไรไปอีกซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็ถือว่าเป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งของเกม
อืม กระจายได้อีกเออ ท้าทายผู้เล่นท้าทายผู้เล่น
ใช่ท้าทายผู้เล่นมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผม
ครับผม
แล้วก็มาก็นอกนั้นก็คือจะเป็นระบบแบบเล็กๆน้อยๆแล้วกันสำหรับคอนเทนต์
อืม
in game นะครับแต่ก็คือจะมีอยู่ค่อนข้างแบบ ผู้เล่นแบบเพื่อนๆไม่เบื่อ
อืม
ประมาณนั้นเลยดีกว่านะครับแล้วก็ในตัวเกมนี้นะครับ
ครับผม
Path of Exile ก็คือจะเหมือนภาคแรกเลยก็คือจะไม่มีระบบซื้อขายไอเทม
อ่า
จะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีระบบแบบ
ไม่มี market
ไม่มี market กลางแล้วกันแต่ก็เพื่อนๆก็คือสามารถไปซื้อขายกันในเว็บได้แล้วก็ไปนัดรับกัน
อืม อืม งัดรับโยนเอา
โยนเอาประมาณนั้นแต่มันมี exchange แหละมันมี exchange ใช่ประมาณนี้ครับ
อ๋อมี exchange ด้วย คือพอดีจำไม่ได้ตอนนั้นเล่นกันสองคนแล้วก็ trade กันไป
มันนาน
trade กันมาโยนกันเอง
เอาจริงๆภาพในหัวคือตีกับไดโบอยู่ตอนนี้ว่าเหมือนกับแบบภาพ
ใช่คือ ต้องแยกต้องแยก
ต้องแยกหน่อยอะไรครับแต่ในตัวเกมก็ยังจะมีระบบเป็นเหมือน exchange currency อยู่
อืมอ๋อโอเคโอเค
นะครับผมก็คือยังสามารถเอาไว้แลกเปลี่ยนพวกไอเทมกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆได้ซื้อขายกันได้นะครับประมาณนี้
อ่า ครับผมอืม
แล้วก็ที่เด่นก็คือเกมนี้มีพากย์ไทย
อ่า
นะครับมีภาษาไทยสำหรับเพื่อนๆที่
ยอดเยี่ยม ถูกใจแฟนๆแน่นอน
ใช่สำหรับเพื่อนๆที่ skill เยอะขนาดนี้นะถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะบอกเลย
จริง
ขี้แตก
คือไม่ได้ห่วงเรื่องเนื้อเรื่องนะทุกคน
อืม
แต่เขาเรียกว่าการอธิบาย skill ที่มากขนาดเนี้ยบางทีมันอาจจะต่อให้เราเก่งภาษา
อืม
มันก็ยังอาจมีการแปลผิดพลาดแล้วก็นำไปใช้อย่างผิดวิธี
ถูก
มันก็เลยแบบถ้าเกิดมีอย่างนี้มา มันก็จะช่วยกับการวิเคราะห์และเอาไปเล่นได้ดีมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องนะครับผม
ครับผมอืม
ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ใน Early Access สามารถเพื่อนๆก็คือสามารถเล่น Multiplayer
อ่าไปด้วยกันได้เลย
กับคนอื่นได้ใช่เลยครับ
ครับผม
ก็เป็นประมาณนี้ซึ่งตัวเกมอ่ะก็ถามว่า
ยอดเยี่ยม
Early Access แพงไหมในส่วนตัวก็ยังมองว่าไม่แพงนะตัวนี้ถ้าสมมติว่าใน
อืม
store ไทยนะครับก็จะอยู่ที่798 บาท
อ่าก็โอเคนะไม่เลวไม่เลว
ในระบบ Steam แนะนำว่าซื้อในราคา798นะอย่าซื้อเป็นเงินดอลนะเพราะถ้าเงินดอลนะมันจะตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ1,000 กว่าบาทเลยประมาณนี้ให้แนะนำให้ซื้อเป็นคลิกตรง798
อ๋อ
บาท
ซื้อของเราถูกอยู่แล้ว
ซื้อของเราถูกกว่านะครับ
<laughs> โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็
อืม
ตัวเกม Early Access ของ Path of Exile 2 นะครับก็คือจะเปิดให้เล่น
วันที่
7 ธันวาคมนะครับผม 7 ธันวาคม ในแพลตฟอร์ม PC PlayStation แล้วก็ Xbox
Xbox นะครับ
นะครับ
แล้วก็ไม่พลาดที่พวกเราจะมาเกาะบ่อเพื่อนแบบ Day One นะครับ
Day one
ผมกับแม็กมาเล่นให้เพื่อนๆ ได้ดูกันว่าตัวเกมจะเป็นแบบไหนบ้าง เราจะได้พูดคุยกันสดๆ ในวัน 7 วันเสาร์เนอะวันเสาร์ที่
ใช่
7 ธันวากันเลยนะครับ แต่วันนี้ก็คงประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ครับ
ก่อนจะจากกันไปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของพวกเรากันด้วย วันนี้ผมสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ